การทดลองสบู่รวมมิตร อุปกรณ์ของการทดลองนี้ก็จะมีสบู่ที่น้องๆใช้จนเหลือก้อนเล็กๆสัก 3-4 ก้อน
พอได้แล้วเราก็มาถึงวิธีการทำครับน้องแพทริกครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่เอามีดมานะครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เฉินจืด
ฝาน เนี่ยเราต้องทำให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับฝานเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ
ขั้นตอนแรกเราก็นำสบู่มาเฉือนให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อน ในขั้นตอนนี้การใช้ของมีคมน้องๆก็ควรให้คุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ทำให้นะครับ เพื่อความปลอดภัย
เสร็จแล้วนะครับ
เรียบร้อย
<laughs> ทีนี้
เริ่ม
เราก็จะมาคลุกเคล้าผสมกันนะครับ
ได้เลย
เราก็เริ่มจาก หลักๆเนี่ยเราใช้สีขาวนะครับน้องแพทนี่ สีขาวใส่ไป ส่วนหนึ่งแล้วก็ เอาสีฟ้าใส่ก่อน
สีฟ้า
แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
อีกนิดนึงที่เย่
นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันพอเราใส่สองสีคลุกเคล้าเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมาเทใส่ครับ
คลุกเคล้าเสร็จแล้ว นิดเดียว
กะโดยประมาณ2 ช้อนโต๊ะ นี่สีฟ้าเสร็จแล้วนะครับ
โอ้เสร็จแล้ว
แล้วก็แบ่ง ลงมาในถ้วยนี้ เมื่อทำไหนๆก็ทำสีฟ้าแล้วเราก็ทำสีเหลืองกับสีชมพูไปด้วยเลยดีกว่าไหมครับ
เรียบร้อย โอเคครับสีเหลืองครับ
มาทำกันเลย
แล้วก็เอาสีเหลืองใส่ลงไปเลยนะครับ
ส่วนสีเหลืองและสีชมพูเราก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ น้องๆสามารถใช้สบู่สีอื่นๆก็ได้ตามใจชอบนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำไปอุ่นไฟปานกลาง ใช้เวลา1 นาทีในไมโครเวฟนำสบู่ที่ได้ใส่ในถุงพลาสติกแล้วนวดให้สบู่รวมเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วกดให้แบนเพื่อง่ายต่อการพิมพ์แบบนะครับ น้องแพทริกแรงน้อยอาจจะทำยากสักหน่อย ไม่เหมือนพี่โยกเยกที่แรงเยอะกดทีเดียวก็แบนได้ขนาดนี้ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ
เสร็จปุ๊บเราก็
ครบแล้วครับ3 อัน
นี่เอาตัวพิมพ์มาพิมพ์ให้พิมพ์อะไร
เริ่มเลย ให้เขาหัวใจ
ใส่มีระฆังแล้วมีดาวงั้นเดี๋ยวพี่ เอาระฆังสีฟ้า นี่ เอายัง
1 2 3
1 2 3กดลงไป นี่ เอาวางไว้แล้วก็เอาดาวสีเหลือง นี่ กดลงไปนี่
ดาวแล้วเรียบร้อยครับ
ที่เหลือนี่ครับเราสามารถเอาไปทำใหม่ได้
อีกสักรอบหนึ่ง
แม่สบู่รวมมิตรของทั้งสองทำออกมาแล้วรูปร่างหน้าตาสวยงามน่าใช้จริงๆเลยนะครับนี่ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการทดสอบกันแล้วครับว่าผลงานของเราจะใช้ได้จริงหรือไม่โอ้โหใช้ได้อย่างไม่มีปัญหาเลยครับและที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเมื่อเราขูดสบู่ให้เป็นชิ้นเล็กๆผสมสีสบู่ตามใจชอบส่วนสำคัญที่จะทำให้สบู่ทั้งสองสีเข้ากันได้เป็นอย่างดีก็คือน้ำเพราะเมื่อนำสบู่ที่ผสมน้ำเข้าไปอุ่นในไมโครเวฟจะทำให้เกิดความร้อนจนทำให้สบู่อ่อนตัวลงเล็กน้อยแต่ถ้าไม่ผสมน้ำเลยสบู่จะขยายตัวใหญ่ขึ้นเหมือนสบู่คืนชีพที่ได้ทำการทดลองกันไปแล้วหลังจากสบู่อ่อนตัวเราจึงสามารถใช้มือนวดสบู่ทั้งสองสี ให้เข้ากันได้อย่างง่ายดายและเมื่อใช้แรงกดจากพิมพ์กดเป็นรูปต่างๆและวางทิ้งไว้ให้เย็นก็จะได้สบู่สีสันสวยงามนำมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งเราพักกันตรงนี้สักครู่แล้วมารอดูกันว่าช่วงหน้าสองคู่หูจะมาเปิดตำราทำการทดลองอะไรคอยติดตามชมกันนะครับ
สนุกคิดวิทย์ในบ้าน
ปัญหากลิ่นกระเทียมติดมือเวลาแกะจะหมดไปด้วยไมโครเวฟแบบนี้ขั้นแรกหั่นขั้วของกระเทียมแบบนี้หลังจากนั้นนำกระเทียมเข้าไมโครเวฟประมาณ1 นาทีเอาออกมาระวังร้อนนะครับบีบปลายขั้วอีกข้างของกระเทียมดูครับเนื้อข้างในกระเด้งออกมาแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อนำกระเทียมเข้าไมโครเวฟจะทำให้เปลือกกระเทียมแห้งขึ้นเมื่อบีบเปลือกก็จะร่อนหลุดออกมาจากเนื้อง่ายๆแบบนี้แค่นี้ก็แกะเปลือกกระเทียมได้ไม่เหม็นมือแล้วล่ะครับคู่หูทดลองวิทย์ คู่หูทดลองวิทย์
รู้ไหมคะว่าเตาอบไมโครเวฟเริ่มมีการผลิตและออกจำหน่ายเมื่อปีคริสตศักราช 1945 แต่ตอนนั้นยังมีขนาดใหญ่และไม่เหมาะกับการใช้งานในครัวและมีการพัฒนาให้มีขนาดเล็กลงและราคาถูกลงจนปัจจุบันนี้เกือบทุกบ้านต้องมีไมโครเวฟเอาไว้อุ่นหรือปรุงอาหารกันแล้วนะคะ
ช่วงเปิดตำราทดลองการทดลองลูกปัดขวดน้ำโอ้โหลูกปัดสวยงามจริงๆเลยนะครับแม่น้องๆทางบ้านอยากรู้แล้วสิว่าลูกปัดพวกนี้ทำมาจากอะไรไปถามน้องแพทริกกันเลยครับ
พี่โยเก้ครับในหนังสือเนี่ย มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับการที่นำของใกล้ตัวเนี่ยภายในบ้านเนี่ยมาทำประโยชน์ได้ครับ
เอาละครับ มีอะไรน่าสนใจไหม
พี่โยเก้อันนี้น่าสนใจมากเลยครับ
นะครับ
เขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถใช้ขวดพลาสติกเนี่ยแล้วก็ตัดออกมา เอามาทำเป็น โมบายลูกปัดได้ครับ
โอ้
เนี่ยครับ
เหรอครับ โอ้ยน่าสนใจมากเลยแล้วอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
นี่ครับมีขวดน้ำกรรไกรสีเมจิกแล้วก็ที่คีบ จานแล้วก็นี่ครับไมโครเวฟ
ดีมากเลยทุกอย่างพร้อมสรรพมา
เริ่ม
เดี๋ยวเราทำกันเลยดีกว่า
อย่างแรกเลยนะครับเราต้องตัดขวดพลาสติกนี่ออกก่อนเลยครับ
เดี๋ยวพี่ตัดให้
อันดับแรกเราก็นำขวดพลาสติกมาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆซะก่อนหลังจากนั้นก็นำสีเมจิกมาเขียนลวดลายลงไปตามที่น้องๆต้องการพี่โยกเยกพอตัดขวดเสร็จแล้วก็มาช่วยน้องแพทริกเขียนลวดลายดูสิครับช่วยกันคนละไม้คนละมือน่าสนุกจริงๆหลังจากนั้นเราก็นำพลาสติกที่ได้มาวางเรียงใส่ถาดเพื่อเข้าเตาอบ
เสร็จแล้วเราก็เข้าในเตาอบนะครับ แล้วก็ปิด
ปิด แล้วก็
ปึ๊บ แล้วก็เปิดเลย1
เวฟครับ
2 3
ติ้งครับ
โอ้โห
ครับผม เราก็ไม่ต้องรอให้สิ่งที่เราทำเนี่ยจะละลายนะครับเราก็แค่ให้มันม้วนตัวก็จะพอแล้ว
เริ่มม้วนแล้วครับเริ่มม้วนแล้วครับ
ว้าว
โอ้โห ดูสิครับ เพียงแค่เปิดเตาไมโครเวฟพลาสติกก็ม้วนตัวทันที น่าอัศจรรย์ใจจริงๆ จากนั้นเราก็นำพลาสติกที่ม้วนตัวแล้วออกมา ข้อควรระวังนะครับ ขณะที่เรานำถาดรองออกมา ต้องสวมถุงมือด้วย เพราะถาดรองนั้นร้อนมาก อาจเกิดอันตรายได้ครับ
นี่
กลมดิกเลยครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเราเอานี้พักไว้ก่อนนะครับแล้วทำมาอีกเยอะๆเลย
ได้ เรามาทำอีก
นี่เราก็ได้แล้วครับนี่จากขวดพลาสติกเต็มเลยนี่
ได้แล้ว พอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาร้อยกันดีกว่า
เริ่มเลยครับ
ให้ตัดเส้นเอ็นให้ สัก เมตร 20ประมาณนี้ ต่อเลยครับ
ต่อไปเดี๋ยวแพทจะร้อยลูกปัดให้
น้องแพทก็ร้อยครับ
ร้อยเข้าไปแบบนี้
สีฟ้าป่ะ น้องแพทครับ
ครับ
พี่รู้แล้วครับว่าพี่จะทำอะไรเพิ่มดี
ทำอะไรครับ
พี่ก็มีโมบายริบบิ้นของพี่มาด้วยนี่
อ๋อ
พี่จะริบบิ้นเนี่ยทำเป็นโมบายอันหนึ่งแต่พี่จะติดเป็นภาษาอังกฤษนี
โอ่้ย
แบบว่า go inter ไฮโซ go inter นิดนึงนะฮะ
จริงเลยพี่เยก
แม่พี่ยกเยกก็มีไอเดียสร้างสรรค์ใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษมาติดบนริบบิ้นด้วยกาวเพื่อเพิ่มความสวยงาม ดูสิครับได้ออกมาเป็นโมบายภาษาอังกฤษน่ารักจริงๆ และคราวนี้ก็มารอดูของน้องแพทริกกันบ้างว่าจะสวยงามแค่ไหน
ได้ไหม
แล้วเท่านี้แล้วพี่เยกนี
เสร็จยัง โอ้ย่ เสร็จแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้โหสวยงามจริงๆเลยนะครับนี่
สวยงามมากน้องแพทริกนี่เดี๋ยวเรามาทำกันเยอะๆเลยดีกว่า
ดีครับมา
เอาไปห้อยที่บ้านมา
ทำต่อกันเลย
ทำต่อเลยสีแดงไหม
เมื่อได้ปริมาณที่ต้องการก็นำมาติดกับท่อพลาสติกก็จะได้โมบายสวยงามแล้วครับ เอ๊ะทำไมกันนะ เมื่อเรานำขวดพลาสติกที่ตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วนำไปเข้าเตาอบพลาสติกจึงม้วนตัว สามารถนำมาสร้างเป็นงานศิลปะที่สวยงามได้นั่นก็เป็นเพราะว่าขวดน้ำทำจากพลาสติก ซึ่งเป็นสารประกอบอินทรีย์ที่สังเคราะห์ขึ้น ใช้แทนวัสดุที่ทำจากธรรมชาติ พลาสติกส่วนใหญ่เมื่อถูกความเย็นจะแข็งตัว และเมื่อถูกความร้อนจะอ่อนตัว ดังนั้นเมื่อตัดขวดพลาสติกเป็นชิ้นเล็กแล้วนำเข้าเตาอบ เมื่อได้รับความร้อนในปริมาณและเวลาที่เหมาะสม จะทำให้พลาสติกที่เราตัดเป็นชิ้นเล็กๆอ่อนตัวม้วนเป็นทรงกลมๆคล้ายลูกปัดนำมาร้อยเป็นโมบายน่ารักน่ารักแบบนี้ได้นั่นเอง
คุณประโยชน์ของความร้อนจากเตาไมโครเวฟ ในเตาไมโครเวฟจะมีอุปกรณ์กำเนิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่สูง เมื่อผ่านเข้าไปในน้ำหรืออาหาร จะทำให้โมเลกุลของน้ำสั่นหรือหมุน โมเลกุลของน้ำที่เป็นโมเลกุลที่มีขั้วจะสั่นตามสนามไฟฟ้าในคลื่นไมโครเวฟไปด้วยทำให้เกิดการเสียดสีกับโมเลกุลอื่น จึงเกิดความร้อนและอุณหภูมิของอาหารนั้นสูงขึ้น เราสามารถนำความร้อนจากเตาไมโครเวฟมาใช้ประโยชน์ในการอุ่นอาหาร ข้อควรระวัง อย่านำอุปกรณ์ที่นำไฟฟ้า เช่น ฟอยล์ หลอดไฟ แผ่นซีดี เข้าไปในไมโครเวฟ อาจจะทำให้เกิดความร้อนมาก จนทำให้ระเบิดได้ครับ
เสร็จแล้วครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเราจะทำโมบายลูกปัดน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ด้วย
ใช่แล้วแหมมันสุดยอดจริงๆนะครับเนี่ยพี่เยกแพทนี่ไม่เชื่อเลยนะครับเนี่ยว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ยสามารถนำมาทำเป็นโมบายสวยๆอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะ
อืม
สวยจังเลย
โอ้โหแต่ว่า น้องแพทจะไปติดที่ไหนอะครับ
อ้าวพี่เยกให้แพทเหรอครับอุ้ยขอบคุณมากเลยครับพี่เยกแพทเนี่ยจะไปให้คุณแม่ดูเลยนะครับเนี่ยว่าเราสองคนเนี่ยสามารถทำอะไรอย่างนี้ได้ด้วยโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย
โอ้โหไม่เป็นไรครับ อืม
แม่ต้องทึ่งแน่ๆเลยอ่ะ <laughs> อุ้ยแต่พี่เย่ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราช่วยเก็บของดีกว่าไหมครับเพราะว่าคุณแม่แพทบอกว่าทำอะไรทิ้งไว้เนี่ยก็ต้องเก็บมันจะได้ไม่เลอะเทอะไงครับ
จริงครับ อืมน่ารักมากๆเลยครับน้องแพทเนี่ยมาช่วยกันเก็บก่อน
นี่มาเก็บกันเลยเดี๋ยวนี้ก็วางไว้ก่อนเนาะ
อ่า
มีเลขเก็บ นี่กรรไกร โอ้
กลัวจะเวียนหัว ก็มีเรื่องราวต้องมากมายให้เราได้งงอยู่รอบตัวอย่ามามัวสงสัยกันอยู่เลยนี่ไงคู่หูทดลองวิทยาศาสตร์สองคู่สีที่ทดลองทุกๆอย่างนี่แหละคู่หูทดลองวิทยาศาสตร์สิ่งไหนที่อยากรู้ เราจะทดลองดูให้เข้าใจ